สวัสดีค่ะ Student พบกับรายวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้จะมีการ test 3เรามารีวิวทบทวนวิชาภาษาไทยไปด้วยกันนะคะ เรื่องแรกประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ เรื่องประโยคเพื่อการสื่อสาร ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าประโยคหมายถึงการนำคำชนิดต่างๆ มาเรียงต่อกันให้ได้ใจความสมบูรณ์ เราไปดูส่วนประกอบของประโยคกันนะคะ ประธาน กริยา กรรม ขยาย ในส่วนของกรรมและการขยายไม่มีก็ได้นะคะ เพราะในประโยคเช่น เรากินข้าว ฉันไปเที่ยว ก็จะมีแค่ประธานและกริยาก็เป็นประโยคได้แล้วค่ะ ในการสื่อสารแต่ละครั้งเพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจตรงกัน ต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงตามจุดประสงค์ทั้งหมดมี 6 ชนิดนะคะ 1. ประโยคบอกเล่า 2. ประโยคปฏิเสธ 3. ประโยคคำถาม 4. ประโยคแสดงความต้องการ 5. ประโยคคำสั่ง และ 6 ประโยคขอร้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันนะคะ Student อ่านและสังเกตประโยคนะคะ ประโยคแรก ทากเป็นสัตว์อยู่ตามพื้นดินในเขตป่าดิบชื้น ทากที่ teacher highlight คือคำนามค่ะ ประโยคต่อมา นกเล็กๆ กลุ่มหนึ่งบินพลูออกมา ที่ teacher highlight บิน คือคำกริยา พลูออกมา ก็คือคำขยายกริยาค่ะ ประโยคต่อมาเด็กๆหยิบกล้องส่องนก ที่ teacher highlight กล้องส่องนก กล้องคือคำนาม ส่องนกคือคำขยายค่ะ ในประโยคที่มีใจความบอกให้รู้ว่าใครทำอะไร อย่างไร เราเรียกว่าประโยคบอกเรื่องราว หรือประโยคบอกเล่านั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธกันนะคะ ให้ student อ่านและสังเกตค่ะ ประโยคแรก เด็กๆไม่ควรรับประทานขนมจากคนแปลกหน้า ประโยคต่อมา นักเรียนไม่ได้พูดเสียงดัง ประโยคต่อมา เขาไม่ใช่นักท่องเที่ยว Student เห็นที่ teacher highlight นะคะคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ ในประโยคที่มีใจความไม่ยอมรับ จะมีคำว่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ เป็นคำกล่าวที่ใช้ปฏิเสธ เราเรียกว่าประโยคปฏิเสธค่ะ ตัวอย่างประโยคคำถามค่ะ ให้ student อ่านและสังเกตตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคแรก ใครเดินเหยียบสัตว์ตัวเล็กๆ ประโยคต่อมา อะไรอยู่ตามพื้นดินในป่าดิบชื้น ประโยคต่อมา ทำไมเด็กๆต้องใช้ผ้าพันขาให้แน่น ประโยคต่อมา เด็กๆไปช่วยกันปลูกป่าที่ไหน ประโยคต่อมา นกเงือกมีวิธีเลี้ยงลูกอ่อนอย่างไร ประโยคต่อมา เด็กๆไปเดินชมนกกันเมื่อไหร่ ประโยคที่ถามจะมีคำว่า ใคร อะไร ทำไม ที่ไหน อย่างไร เมื่อไหร่ เป็นคำแสดงคำถาม อาจอยู่ต้นประโยคหรือท้ายประโยคก็ได้ เรียกว่าประโยคคำถาม ตัวอย่างประโยคแสดงความต้องการ Student อ่านและสังเกตตัวอย่างนะคะ ข้าวฟ่างอยากจะเลี้ยงนก ฉันต้องการให้เธอไปทัศนศึกษากับเรา ประโยคที่แสดงความต้องการ จะกระทำหรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะมีคำว่า อยาก และต้องการอยู่ในประโยค เราเรียกว่าประโยคแสดงความต้องการค่ะ ตัวอย่างประโยคคำสั่งค่ะ Student อ่านและสังเกตประโยคนะคะ ประโยคแรก จงเชื่อฟังและปฏิบัติตาม ประโยคต่อมา อย่าส่งเสียงดัง ประโยคต่อมา ทุกคนต้องเงียบ ประโยคต่อมา ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง ประโยคที่มีเนื้อความบังคับหรือสั่งให้ทำจะมีคำว่า จง อย่า ต้องห้าม อยู่ในประโยค เราเรียกว่าประโยคคำสั่งค่ะ ตัวอย่างประโยคขอร้องค่ะ Student อ่านและสังเกตประโยคนะคะ โปรดเงียบ กรุณาเดินเบาๆ ช่วยหยิบผ้าให้ด้วย วานหยิบกระสุนดินให้หน่อย ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาป่า ในประโยคที่ Teacher ไฮไลท์นะคะ จะมีเนื้อความที่เชิญชวนให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง จะมีคำว่า โปรด กรุณา ช่วย วาน ขอ อยู่หน้าประโยค เราเรียกว่าประโยคขอร้องค่ะ
เรื่องต่อมา การแต่งประโยคนะคะ ประโยคคือถ้อยคำหรือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์ ประกอบด้วยสองส่วนสำคัญค่ะ 1. ภาคประธาน 2. ภาคแสดง ส่วนประกอบของภาคประธานค่ะ คือประธานนั่นเองค่ะ และภาคแสดงส่วนประกอบคือกริยาและกรรมค่ะ ในการฝึกแต่งประโยคนะคะ มีคำว่า ออมสิน กระปุก ธนาคาร แต่งประโยคได้เป็น ฉันนำเงินที่อยู่ในกระปุกออมสินไปฝากธนาคาร ประโยคต่อมามีคำว่า มะขาม กระเทียม หัวหอม แต่งประโยคได้เป็น แม่ฉันไปซื้อมะขาม กระเทียม และหัวหอมมาทำอาหาร ตัวอย่างที่ 3 มีคำว่า ของฝาก โรตีสายไหม พระนครศรีอยุธยา แต่งประโยคได้เป็น ฉันไปเที่ยวที่พระนครศรีอยุธยา มีของฝากคือโรตีสายไหม สรุปส่วนประกอบของประโยคนะคะ ภาคประธาน ประธาน ภาคแสดง กริยา กรรม
เรื่องต่อมาการใช้พจนานุกรมค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เรื่องการใช้พจนานุกรม Student เห็นคำศัพท์ที่ Teacher ให้มาไหมคะ มีคำว่าเต่า นก ไก่ เป็ด ลิง Student ลองทายดูนะคะ ว่าถ้าเราจะเรียงตามพจนานุกรมคำไหนจะมาก่อน ใช่แล้วค่ะ Student คำว่าไก่มาก่อนนะคะ เพราะมีตัวอักษรกอไก่นั่นเองค่ะ เราจะเรียงจากตามตัวอักษรนะคะ ก็จะได้คำว่าไก่ เต่า นก เป็ด ลิง เรียงกันตามอักษรค่ะ
มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ มีคำว่าช้อน แก้วน้ำ จาน หม้อ ถาด Student ลองเรียงตามอักษรภาษาไทยดูนะคะ ว่าตัวอักษรไหนมาก่อน ใช่แล้วค่ะ Student แก้วน้ำมาก่อน เพราะเป็นกอไก่ ตามด้วยจาน ช้อน ถาด หม้อ ถ้า Student คนไหนยังไม่แม่นนะคะ ลองท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ แล้วเรียงตามเลยค่ะ นี่คือหน้าตาของพจนานุกรมค่ะ Student พจนานุกรม ราชบัณฑิตยสถาน พจนานุกรมเป็นหนังสือที่รวบรวมคำศัพท์ เพื่อใช้สืบค้นความหมายของคำ การเขียนคำ การอ่านออกเสียง ชนิดของคำ ประวัติของคำ หรือคุณลักษณะอื่นๆ เช่น การใช้ความหมายแฝง พจนานุกรมเป็นหนังสือที่รวบรวมคำที่มีใช้อยู่ในภาษาใด ก็รวบรวมคำที่มีใช้ในภาษานั้น พจนานุกรมไทย ก็รวบรวมคำที่ใช้ในภาษาไทย เรามาดูหลักการใช้พจนานุกรมกันค่ะ Student 1. เรียงตามลำดับตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ ตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ Student เห็นคำว่ารึรือที่วงกลมเน้นไว้ไหมคะ ถ้าเราเห็นคำว่ารึรือ เราก็รู้ได้เลยค่ะ ว่าเป็นเสียงที่ต่อรอเรือนั่นเองค่ะ และคำว่ารึรืออีกคำที่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นตัวที่อยู่หลังลอลิงนั่นเองค่ะ หลักการใช้พจนานุกรม 2. เรียงตามลำดับสระ เช่น ถ้าเราเห็นคำว่ากอไก่หมดเลย แล้วเราจะเรียงตามพจนานุกรมยังไงใช่ไหมคะ ก็เรียงตามสระค่ะ Teacher จะยกตัวอย่างคำว่ากะกับกันนะคะ Student คิดว่าคำไหนมาก่อนคะคำว่ากะนั่นเองค่ะ เพราะเป็นสระอะรูปสระอะ และคำที่เรียงต่อมาคือคำว่ากัน เป็นสระอะแต่รูปไม้หันอากาศค่ะ หลักการใช้พจนานุกรมอันที่ 3 นะคะ มีอักษรย่อ 3.1 อักษรย่ออยู่หน้าความหมายคำบอกชนิดของคำค่ะ เราไปดูชนิดของคำนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ชนิดของคำมีคำว่าคำกริยา คำนาม คำบุพบท คำสรรพนาม คำวิเศษ คำสันธาน และคำอุทาน ซึ่งชนิดของคำที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ มีคำกริยา คำนาม คำสรรพนาม และคำวิเศษค่ะ คำกริยาจะใช้ตัวย่อเป็นกจุดค่ะ คำนามจะใช้ตัวย่อเป็นนจุด คำสรรพนามใช้ตัวย่อเป็นสจุด และคำวิเศษใช้ตัวย่อเป็นวจุดค่ะ 3.2 อักษรย่อในวงเล็บ เป็นการบอกที่มาของคำค่ะ ตัวอย่างที่มาของภาษานะคะ ขอไข่จุดก็คือภาษาเขมร จอจุดคือภาษาจีน อจุดคือภาษาอังกฤษ 3.3 อักษรย่อบอกลักษณะของคำ คำในวงเล็บค่ะ คำว่ากฎ ถ้าเราเห็นคำว่ากฎ ก็คือคำที่ใช้ในกฎหมายค่ะ ในวงเล็บคำว่ากร เราก็จะเห็นคำที่ใช้ในบทร้อยกรองค่ะ วงเล็บคำว่าคณิต ก็คือคำที่ใช้ในคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ วงเล็บคำว่าราชา ก็คือคำราชาศัพท์ค่ะ Teacher ลองให้คำให้ student ลองค้นหาดูนะคะ ว่าเราจะเจอคำนี้ในพจนานุกรมหน้าไหน คำที่ Teacher ให้มาจะเรียงตามตัวอักษรดูแล้วค่ะ มีคำว่า คติธรรม ปฏิบัติ ปรารถนา พยายาม พราหมณ์ Student เปิดพจนานุกรมเลยนะคะ ก็จะพบกับคำแรกคือคำว่าคติธรรม เจอหน้าที่ 76 ค่ะ คติธรรม อ่านว่าคติธรรม หมายถึงธรรมที่เป็นแบบอย่าง คำต่อไปค่ะ ปฏิบัติ เจอหน้าที่ 191 ค่ะ หมายถึง กระทำ ประพฤติ ปรนนิบัติรับใช้ เปิดพจนานุกรมกันต่อค่ะ ปรารถนา จะเปิดไปเจอหน้าที่ 201 ค่ะ หมายถึงต้องการ อยากได้ มุ่งหมาย คำต่อมา พยายาม จะเจอหน้าที่ 216 ค่ะ หมายถึงทำโดยมานะบากบั่น และคำสุดท้ายที่ Teacher ให้คือคำว่าพราหมณ์ค่ะ จะเจอหน้าที่ 218 คนถือเพศ ไว้ผมนุ่งขาว ห่มขาว คนในวรรณะ เป็นอย่างไรคะ Student ได้ลองเปิดพจนานุกรมตาม Teacher แล้วใช่ไหมคะ หมั่นฝึกเปิดพจนานุกรมเพื่อหาความหมายกันไว้นะคะ Student เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ Student หลักการใช้พจนานุกรม 1. เปิดพจนานุกรมหมวดอักษรที่เป็นพยัญชนะต้นของคำ 2. พจนานุกรมเรียงตามลำดับอักษร ตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูก 3. พจนานุกรมเรียงลำดับตามรูปสระ 4. คำที่มีพยัญชนะต้นเหมือนกัน แต่รูปสระต่างกัน ให้ดูการเรียงลำดับรูปสระ 5. คำที่มีพยัญชนะและรูปสระเหมือนกัน ให้ดูที่ตัวสะกด เช่น ช่าง ชาญ ชาย 6. คำที่มีพยัญชนะต้น รูปสระและตัวสะกดเหมือนกัน ให้ดูที่วรรณยุกต์ เช่น บาง บ่าง บ้าง เรื่องต่อมาเรื่องคำคล้องจองค่ะ คำว่านา พา อา Student สังเกตไหมคะ จะมีเสียงสระอาที่เหมือนกันค่ะ คำว่าปู ดู ขู่ Student สังเกตนะคะ มีเสียงสระอูที่เหมือนกันค่ะ คำว่าหาย ลาย ปลาย มีเสียงสระอาและตัวสะกดมาตราเกยที่เหมือนกันค่ะ ใจ ใส่ ให้ มีเสียงสระไอที่เหมือนกันค่ะ และคำว่า เกาะ เงาะ เพราะ มีเสียงสระเอที่เหมือนกันค่ะ เรามาดูคำว่ามากับนานะคะ มาคล้องจองกับนา เพราะมีสระเดียวกันค่ะ คือสระอา ดีคล้องจองกับปี เพราะมีสระเดียวกันค่ะ คือสระอี เตยคล้องจองกับเขย มีสระเดียวกันและมีตัวสะกดมาตราเดียวกันค่ะ มีสระเออ และตัวสะกดมาตราเกยค่ะ ที่เหมือนกัน และคำว่า สาว คล้องจองกับกาว มีสระเดียวกันและมีตัวสะกดมาตราเดียวกันค่ะ คือสระอา และมาตราตัวสะกดเกิลค่ะ คำคล้องจอง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส คำคล้องจองมีหลายลักษณะนะคะ มีคำคล้องจองสองพยางค์และคำคล้องจองสามพยางค์ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ คำคล้องจองสองพยางค์คำที่สองของกลุ่มหน้าคล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มหลังค่ะ Student สังเกตคำว่า ชั่วนา ตาปีนะคะ นาคำที่สองของกลุ่มหน้าเห็นไหมคะ คล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มหลัง คือคำว่าตานั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันนะคะ คอขาด บาดตาย ขาดคล้องจองบาดค่ะ รู้มาก ยากนาน มากคล้องจองยากค่ะ ไว้เนื้อ เชื่อใจ เนื้อคล้องจองเชื่อค่ะ Student ลองอ่านตาม Teacher เลยนะคะ มาลี สีสวย รวยริน กลิ่นหอม บ้านป้า กล้าหาญ ร้านค้า สัมผัสคล้องจองกันอย่างสละสลวยเลยใช่ไหมคะ Student ต่อมาคำคล้องจองสามพยางค์ค่ะ คือคำที่ 3 ของกลุ่มหน้าคล้องจองกับคำที่ 1 หรือคำที่ 2 ของกลุ่มคำหลังค่ะ เช่นคำว่า ต่อความยาว สาวความยืด ยาวและสาวคล้องจองกันค่ะ ตัวอย่างสำนวนที่ใช้คำคล้องจองสามพยางค์กันนะคะ ขิงก็รา ข่าก็แรง ราและข่าคล้องจองกันค่ะ สำนวนต่อมา ยิ้มด้วยปาก ถากด้วยตา ปากคล้องจองกับคำว่าถากค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ตัดไม่ตาย ขายไม่ขาด ตายคล้องจองกับคำว่าขายค่ะ และตัวอย่างสุดท้าย นกมีหู หนูมีปีก หูคล้องจองกับคำว่าหนูค่ะ และเรื่องต่อมานะคะ เรื่องสำนวนโวหารค่ะ สำนวนโวหารเป็นถ้อยคำหรือข้อความที่มีความหมายในเชิงเปรียบเทียบ ให้ข้อคิดเตือนใจ และใช้สืบต่อกันมาช้านานค่ะ เรามาดูตัวอย่างสำนวนและความหมายกันนะคะ ขี่ช้างจับตั๊กแตนหมายถึง ลงทุนมาก แต่ได้ผลน้อย น้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึง มีโอกาสก็ควรรีบทำ สีซอให้ควายฟังหมายถึง สั่งสอนแนะนำคนที่ไม่สนใจมักไม่ได้ผล ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง หมายถึง ความงามของคนเสริมแต่งให้สวยได้ ไก่จะดูสวยงามก็ตรงที่มีขนสวย เหมือนคนหากได้แต่งหน้าทาแป้งแต่งตัวให้ดี ก็ดูสวยงามขึ้นมาได้เช่นกัน เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง หมายถึง การกระทำตนเยี่ยงผู้อื่นที่มีฐานะและความพร้อมมากกว่าเรา โดยที่ไม่คำนึงถึงความสามารถทางการเงินหรือกำลังทรัพย์ของตนเอง เรามาทบทวนเรื่องเล่นคำทายนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีบทที่ 15 กันค่ะ Teacher ได้สรุปไว้ให้แล้วนะคะ เราไปทบทวนด้วยกันค่ะ พ่อแม่พาเด็กๆมาเยี่ยมปู่ บ้านปู่มีลำธารและสนามหญ้า เด็กๆวิ่งเล่นกันนะคะจนเหนื่อย ออยอ้อมกินน้ำ แอมก็ขอกินน้ำด้วย แล้วนั่งตักปู่ ปู่ร้องโยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆเจ้าแอมลอยคอ อ้อมท้วงไม่ใช่ค่ะ ปู่กล่าวว่าแล้วทีเด็กสมัยนี้ท่องกันผิดๆบ้างล่ะ เช่นรำไม่ดีหมูผอม หรือหวานเป็นลมขมเป็นคนพาไปหาหมอ ออยถามปู่ แล้วรำไม่ดีต้องต่อว่าอะไรคะ พ่อตอบว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ส่วนหวานเป็นลมขมเป็นยา แม่ตอบ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองหมายถึง ตัวเองทำผิดแล้วไม่ยอมรับกลับไปโทษคนอื่น หวานเป็นลมขมเป็นยาหมายถึงคำพูดเพราะๆอาจฟังแล้วสบายใจ แต่ไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไร ส่วนคำที่พูดตรงๆอาจไม่เพราะนัก แต่เป็นการติเพื่อก่อ จะได้รู้จักแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น
คนโบราณมักจะเอาสำนวนมาใช้เปรียบเทียบ เปรียบเปยและให้ข้อคิด ไม่พูดกันตรงๆ บางทีแสลงหู แสลงใจ พอยกสำนวนมาใช้ ฟังเพราะและมีความหมายลึกซึ้งกินใจ ปู่พ่อและแม่เล่นต่อสำนวนกัน มีสำนวนว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน น้ำขึ้นให้รีบตัก สีซอให้ควายฟัง เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง คางคกขึ้นวอแมลงปอใส่ตุ้งติ้ง เด็กๆปรบมือขอฟังอีก ปู่ให้เด็กๆกลับไปคิดสำนวนกันที่บ้าน แล้วไว้มาต่อด้วยกันอีก ปู่ลุกขึ้นเดินเข้าบ้าน ไปดูย่าเตรียมของกินให้หลานๆ หลานๆเดินตามปู่เข้าบ้าน เรื่องกาเหว่าที่กลางกรุงนะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ ไปดูสรุปพร้อม Teacher กันเลยค่ะ ครอบครัวของคำแพงมาเยี่ยมป้าที่กรุงเทพ เมื่อวานครอบครัวของคำแพงไปเที่ยววัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง และย่านการค้าสำเพ็ง
ที่บ้านต่างจังหวัดคำแพงจะตื่นเช้าเสมอเพื่อช่วยแม่เตรียมของใส่บาตร คำแพงตื่นเช้ายืนอยู่ที่ริมหน้าต่าง ได้ยินเสียงนกร้องกาว่าวกาว่าวคำแพงประหลาดใจที่ได้ยินเสียงนกกาเหว่าในเมือง แม่พูดคุยกับคำแพงทำให้พ่อและพี่ชายตื่น คงเป็นนกที่ใครสักคนเลี้ยงไว้ หรือไม่ก็หลงทาง พ่อกล่าว คำแพงรู้สึกสงสารนก เรื่องของนกกาเหว่ามันเศร้านะลูก พ่อกล่าว พ่อให้คำแพงกับพี่ไปอาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้าน แล้วจะเล่าเรื่องให้ฟังบนรถ หลังจากลาป้าและสมาชิกในครอบครัว พ่อขับรถออกจากกรุงเทพ รถติดแน่นใช้เวลาถึง2 ชั่วโมงกว่าจะออกจากเมือง พ่อร้องเพลงกาเหว่าขึ้นเบาๆ คำแพงไม่เคยได้ยิน แม่จึงร้องเพลงอีกครั้ง แล้วถามคำแพงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แม่กาเลี้ยงลูกของนกกาเหว่าที่มาทิ้งให้แม่กาฟัก เพราะคิดว่าเป็นลูกของตัวเอง แม่กาคอยไปหาอาหารมาป้อน พาไปสอนหัดบิน แต่แม่กาก็ถูกนายพรานยิงตาย คำแพงตอบ คำแพงเศร้าคิดถึงนกกาเหว่าที่ได้ยินเสียงเมื่อเช้า บางทีมันคงเหงาและคิดถึงบ้านเหลือเกิน ในเนื้อหาของเพลงกล่อมเด็กกาเหว่านะคะ teacher ได้สรุปไว้ให้แล้วค่ะ เป็นเรื่องราวชีวิตของแม่กาที่น่าสงสาร ซึ่งหลงรักและเลี้ยงดูลูกของนกกาเหว่าที่มาไข่ทิ้งไว้ให้แม่กาฟัก เพราะคิดว่าเป็นลูกของตัวเอง คอยไปหาเหยื่อมาป้อน พาไปสอนบิน และให้รู้จักหากิน แต่ในที่สุดแม่กาก็ถูกนายพรานยิงตาย เนื้อหาของเพลงนะคะ แฝงความรู้ความคิดความห่วงใยที่ผู้ใหญ่มีต่อเด็ก แสดงให้เห็นความรักที่แม่มีต่อลูก แม้ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของตน ในเนื้อเพลงนะคะ ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้เด็กมีจิตใจอ่อนโยน และช่วยให้เกิดความเมตตากรุณาต่อสัตว์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เนื้อหาที่ในทบทวนกันในวันนี้ ขอให้ Student โชคดีในการ test ครั้งที่ 3 นะคะ Teacher ได้ส่งลิงก์ในการสอบคือ Google Form ไว้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ